สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปแนวใหม่นะคะ เป็นการทำ Tarot of the Day นะคะว่าวันนี้จะมีพลังงานอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงของคนที่พบคลิปนี้ได้ พบคลิปนี้ด้วยนะคะ มันเป็น random คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ พลังงานจากไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว คุณได้พลังงานของ The Sun นะคะ ใบแรกนะคะ เหมือนกับมันจะมีความปังความเฮงนะคะ มีโชคลาภนะคะ หรืองานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันกำลังจะได้รับความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของลาภผลเงินทองนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าเนี่ย The Sun นะคะ ตรงนี้นะคะ มีข่าวดีเข้ามานะคะ มีไพ่ของหกถ้วยนะคะ มีไพ่ของ ความรู้สึกดีๆนะคะ คุณอาจจะได้เจอได้ ได้มีการติดต่อนะคะ จากคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย เป็นคนรักนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนรักเก่าที่ติดต่อกลับเข้ามานะคะ แต่ว่าหกถ้วยกับ The Sun อาจจะเป็นข่าวดีอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ มีไพ่ของราชินีดาบนะคะ คนที่เป็นผู้ชายก็เป็นราชาดาบนะคะ ในช่วงเวลาวันนี้คุณน่าจะต้องแบบว่าเร่งรีบทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จนะคะหรือมันมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาที่ทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหาอย่างอย่างปุบปับฉับพลัน แต่ถามว่าคุณจะแก้ไขปัญหาได้ไหม คุณจะแก้ได้นะคะ หรือว่ามันมีความโชคดีความปังอะไรบางอย่างนะคะ คนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อาจจะกำลังให้โอกาสดีๆในให้คุณได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นหกถ้วยที่เป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานแล้ว ขอโอกาสมานานแล้ว แต่กำลังจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ The Sun หกถ้วยแล้วก็ราชินีดาบนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กับช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ